สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่12ในเทศกาลธรรมดานะครับพ่อขึ้นหัวเรื่องแบบนี้ครับ ข้าพเจ้าได้ยินเสียงหลายคนซุบซิบว่าหวาดกลัวโดยรอบมาแล้ว ยังนึกไม่ออกเลยนะครับพอได้ยินปั๊บเอ๊ะมันจะเป็นเรื่องอะไรนะ ข้าพเจ้าได้ยินเสียงหลายคนซุบซิบ ว่าความหวาดกลัวโดยรอบมาแล้ว การเป็นคริสตชนที่ต้องปฏิบัติงานความรักต่อพระเจ้าและเพื่อนพี่น้องต้องยืนยันความเชื่อแม้กระทั่งสูญเสียชีวิตนี้เป็นเรื่องไม่ง่าย พระเยซูเจ้าสอนเรานะครับบอกว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ตกลงดินและเปื่อยเน่าไป เปื่อยยุ่ยไป มันก็คงอยู่เป็นเมล็ดเดียว แต่ถ้ามันยอมตกลงดินแล้วเปื่อยยุ่ยไปมันก็จะกลายเป็นต้นไม้ต้นใหม่ออกรวงเป็น เมล็ดข้าวอีกเยอะแยะให้คนได้รับประทานต่อชีวิต การเป็นคริสตชนนะครับก็เลยกลายเป็นการที่บางครั้งเราต้องซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้าจนกระทั่งถึง ชีวิตของเรา แล้วพระเยซูเจ้ายังเคยตรัสว่าใครที่รักษาชีวิตของตนจะทำให้ชีวิตนั้นเสียไปแต่ใครที่ยอมเสียสละชีวิตของตนเพราะเห็นแก่เราจะรักษาชีวิตไว้ได้ เป็นสัจธรรม แล้วก็เป็นสิ่งที่บางทีเราก็ไม่ค่อยจะเข้าใจ การเป็นคริสตชนที่จะต้องปฏิบัติงานความรักต่อพระเจ้าและเพื่อนพี่น้องต้องยืนยันความเชื่อแม้กระทั่งสูญเสียชีวิตนี้ เป็นเรื่องไม่ง่าย บทอ่านจากพระคัมภีร์ในวันอาทิตย์ที่12เทศกาลธรรมดาวันนี้มีแนวคิดหลักเรื่องการต้องซื่อสัตย์ต่อชีวิตคริสตชนแม้ยามประสบความยากลำบาก จนถึงขั้นผู้คนมาเบียดเบียนเอาชีวิต แต่ปรากฏว่าตลอดประวัติศาสตร์พระศาสนาจักร มีคนยอมตายเป็นมรณะสักขียืนยันความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าแม้คนเขาจะมาฆ่าจะมาทำร้ายเขายอมซื่อสัตย์ต่อความเชื่อไม่ละทิ้งความเชื่อ จนกระทั่งถูกทำร้ายถูกเบียดเบียนเป็นจำนวนมากมายแล้วคนเหล่านี้เวลาเขาตายก็มีคำพูดบอกว่าเลือดของมรณะสักขีหลั่งลงเป็นปุ๋ย ราดรดพื้นดินให้เมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่องอกขึ้นอีกมากมาย ในโลกของเรา ทำไมเขาถึงมาเบียดเบียนเอาชีวิตคริสตชนของเราล่ะ 1. การดำเนินชีวิตที่ดีรักพระเจ้าและเพื่อนพี่น้องปฏิบัติศาสนกิจ บางทีมันก็ทิ่มตำใจเขาเพราะเขาไม่ปฏิบัติเช่นนั้น การดำเนินชีวิตปฏิบัติศาสนกิจของเราแค่เห็น แม้ไม่มีใครไปพูดตำหนิเขา ก็เกิดการเปรียบเทียบว่าเขาผิดเขาเป็นคนไม่ดี เขาทนมองเห็นชีวิตที่ดีก่อความแตกต่างกับชีวิตไม่ปฏิบัติศาสนกิจของเขาไม่ได้ ประการแรกเลยก็คือมันทิ่มตำใจคนที่ไม่ปฏิบัติศาสนกิจเรายังไม่ทันจะไปว่าเขาแต่ที่เธอไปวัดทุกวันมันก็เป็นการประกาศว่าที่เขาไม่ไปเขาเป็นคนไม่ดี เขาก็จะลองดูไหนแกเป็นคนดีดีแค่ไหนเขาก็เบียดเบียน 2. เพราะการทำดีไปขัดขวางผลประโยชน์ที่เขาต้องได้ในการทำความชั่ว การทำความดีไปขัดผลประโยชน์ของเขาในการทำความชั่ว การไปวัดวันอาทิตย์ทำให้ผู้คนไม่ไปห้างสรรพสินค้าก็อาจจะไม่พอใจก็เป็นไปได้ บทอ่านที่1หนังสือประกาศกเยเรมีวันนี้นะครับบทที่20เป็นตอนที่เด่นมากๆตอนหนึ่ง เล่าเรื่องประกาศกเยเรมีถูกปัสคู ปัสคูเป็นสมณะ ผู้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้ายามเฝ้าพระวิหารสมณะก็แบ่งหน้าที่เยอะแยะนะครับสมณะที่ถวายเครื่องบูชาฆ่าสัตว์เผาถวายให้เป็นควันลอยขึ้นสู่พระเป็นเจ้าที่เขาเชื่อสมณะที่มีหน้าที่เทตะเกียงน้ำมันปัดกวาด พระวิหารสมณะที่มีหน้าที่แต่งเพลงร้องเพลงสดุดีสรรเสริญพระเจ้าในพิธีกรรมแล้วก็มีสมณะที่ทำหน้าที่เป็นผู้ เฝ้าประตู ปัสคูเป็นคนเฝ้าประตูพระวิหารนะครับสมัยพระเยซูเจ้า ก็เป็นยามเฝ้าพระวิหารพวกนี้แหละสมณะพวกนี้แหละที่ไปจับพระองค์ณสวนเกสเสมนี เยเรมีมีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูเจ้าประมาณสัก600 ปีนะครับ ปัสคูส่งคนไปจับ เยเรมีเฆี่ยนและใส่คานะครับคือคา ที่ประตูเบนจามินตรงทางเข้าพระวิหารหนึ่งคืน คาที่ใส่ในเยเรมีนะครับก็คงจะเหมือนกับแผ่นไม้ที่เอามาสวมที่คอแล้วมือก็ต้องห้อย ชูขึ้นไปอย่างเงี้ยอยู่ตลอดทั้งคืนที่ตรงประตูเบนจามินนะครับ ประตูพระวิหารมีหลายบาน แล้วก็ตั้งชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลยมีประตูบานหนึ่งชื่อประตูเบนจามินตรงทางเข้าพระวิหารแล้วก็ใส่คา ที่คอของเยเรมีหนึ่งคืน เช้ารุ่งขึ้นก็สั่งลูกน้องให้ไปปล่อยท่าน ประกาศกเยเรมีคงเหนื่อยอ่อนร่างกายบอบช้ำและคงท้อใจจากการที่ท่านต้องเทศสอนความจริงประกาศกหมายถึงคนที่พระใช้ให้ไปเทศสอน ท่านก็คงเหนื่อยอ่อนจากการที่เทศสอนความจริงแล้วโดนคนในชาติโดยเฉพาะสมณะดูแลพระวิหารเบียดเบียนกลั่นแกล้งจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดหลายต่อหลายครั้ง เยเรมีย์บทที่ 20 ข้อ 7 ถึง 18 ที่อ่านกันในวันนี้จึงเป็นเหมือนคำภาวนาตัดพ้อพระยาเวห์นะครับที่เราอ่านกันในวันนี้จึงเป็นคำตัดพ้อที่บางทีประกาศกก็รู้สึกน้อยใจท้อแท้ใจ ทำไมเรียกท่านมาทำงานและต้องพบเจอแต่การเบียดเบียนอย่างสาหัส จะเลิก เป็นประกาศกไม่เทศสอนก็เลิกไม่ได้เพราะมันขัดแย้งอยู่ในจิตใจถ้าเลิกก็ดูเหมือนว่ามีไฟเผา อยู่ในใจก็ต้องทำหน้าที่นี้ คล้ายพระยาเวห์ทรงกลั่นแกล้งท่านที่ทรงเรียกท่านมาทำหน้าที่นี้แล้วให้พบแต่ผลลัพธ์คือการเบียดเบียน ท่านน้อยใจจนถึงกับสาปแช่งวันที่ท่านเกิดมาคือไม่น่าเกิดมาเลยเนื้อบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้จึงเป็นวันที่ประกาศกเยเรมีย์บ่นน้อยใจ และสาปแช่งคนที่เอาข่าวการเกิดมาของท่านไปบอกบิดาท่าน แม้เวลาผู้หญิงคลอดลูกนะครับอยู่ในโรงพยาบาลพอพยาบาลเดินออกมาบอกกับ สามีที่คอยอยู่นอกห้องบอกได้ลูกผู้ชายโอ้โหบางคนร้องไห้ดีใจออกมาลูกได้ลูกผู้หญิง คนที่มาบอกข่าวเนี่ยทำให้ คนที่เป็นพ่อดีใจมากเลยเพราะไม่สามารถเข้าไปในห้องคลอดได้แต่ปัจจุบันเขาก็อนุญาตให้เข้าไปในส่วนหนึ่งนะครับสามารถเห็นลูกที่คลอดออกมานะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าที่สะอาดของโรงพยาบาลแล้วก็เข้าไปเห็นวินาทีที่ลูกเราคลอดออกมาแต่ว่าคนที่มาบอกพ่อ บ้านบอกว่า ลูกคลอดแล้วนะ เยเรมีบอกว่าวิบัติ สาปแช่งคนที่เอาข่าวการเกิดมาของท่านไปบอกบิดาโอ้โหนี่เป็นคำบ่นน้อยใจขนาดนี้ว่าไม่อยากเกิดมาเลย ทำไมบ่นยังไงเดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ
ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมากเพียงใด ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสักแค่ไหน แต่จะมีประโยชน์อะไร ถ้าเราจะต้องแลกกับครอบครัวที่แตกสลาย วันนี้ คุณมีความรักความเอาใจใส่ต่อครอบครัวของคุณมากแค่ไหน ถามตัวคุณเองแล้วหรือยัง สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ห่วงใยคุณเสมอ
ประกาศกอิสยาห์เนี่ยเคยพูดตอนหนึ่งว่า พระเป็นเจ้าจะส่งข่าวมาบอกกับชาวอิสราเอลว่าพวกเขาพ้นจากการเป็นทาสที่อาณาจักรบาบิโลนกลับบ้านแล้วประกาศกอิสยาห์บอกว่าเท้าของผู้นำข่าวดีช่างงดงามจริงหนอ คือคนส่งข่าวสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีไปรษณีย์นะครับก็ต้องวิ่ง นะครับวิ่งจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็ไปบอกข่าวไปถึงก็ไปยืนบนเนินเขาสูงๆแล้วก็เรียกผู้คนในหมู่บ้านมาแล้วก็ ร้องเสียงดังว่ามีข่าวอะไรที่ส่งมานี่เป็นไปรษณีย์สมัยโบราณ เท้าของผู้นำข่าวดีวิ่งมาเหยียบโคลนเหยียบเลนเหยียบหนาม คงจะไม่มีรองเท้าดีๆเหมือนสมัยเราหรอกครับ เท้าของผู้นำข่าวดีมาบอกว่าเดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านนะพ้นการเป็นทาสที่บาบิโลนพระเป็นเจ้ามาช่วยเราแล้ว โอ้เท้าเนี่ยช่างงดงามจริงหนอแต่ปรากฏว่าวันนี้ประกาศกเยเรมี นะครับบอกว่า วิบัติจงเกิดแก่คนที่มาบอกข่าวพ่อของเขาว่าเขาเกิดมาแล้ว ทำไมล่ะนะครับ เพราะว่า ท่านน้อยใจนะครับ ท่านบอกว่าข้อความที่พูดเนี่ยมีความเป็นกวีนะครับเขาเป็นกวีอิสยาห์ที่บอกว่าเท้าของผู้นำข่าวดีช่างงดงามจริงหนอคนนี้ก็เป็นกวี เยเรมีนี่ก็เป็นกวีนะครับคำพูดของเขาก็ไพเราะเพราะฉะนั้นข้อความเนี่ยมีความเป็นกวีและก่อความสะเทือนใจอยู่ในเนื้อหาอยู่มาก อาทิตย์นี้พระศาสนจักรตัดมาให้เราอ่านเพียงส่วนเดียวนะครับแต่เป็นส่วนที่แม้ท่านจะตัดพ้อพระยาเวห์แต่ท่านก็ยังไว้วางใจในตอนสุดท้ายเหมือนว่าเราก็อาจจะบ่นตามภาษามนุษย์ แต่เราไม่หนีจากพระไปหรอก เราอาจจะน้อยใจบ้างแต่เดี๋ยวเราก็ไปวัดเดี๋ยวเราก็สวด แล้วข้อความตอนหนึ่งว่าอย่างนี้นะครับ แต่พระยาเวห์ทรงอยู่ข้างข้าพเจ้าเหมือนนักรบทรงพลัง ดังนั้นผู้ข่มเหงข้าพเจ้าจะสะดุดล้ม จะเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้ เขาจะต้องอับอายมากเพราะไม่ประสบความสำเร็จ ความอัปยศอดสูของเขาจะคงอยู่ตลอดไปไม่มีวันถูกลืม เราบ่นน้อยใจวิบัติจงมีแก่คนที่มาบอกข่าวพ่อของผมที่แจ้งว่าผมเกิดมาแต่สุดท้ายโอ้โหเยเรมี แสดงความเชื่อมั่นคงในพระเป็นเจ้าเป็นแบบอย่างแก่เราอย่างมากนะครับแม้ท่านจะถูกเบียดเบียนอย่างไรแต่พระยาเวห์ทรงอยู่ข้างข้าพเจ้าเหมือนนักรบทรงพลัง ดังนั้นผู้ข่มเหงข้าพเจ้าจะสะดุดล้ม และจะเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้ เขาจะต้องอับอายมากเพราะไม่ประสบความสำเร็จ ความอัปยศอดสูของเขาจะคงอยู่ตลอดไปไม่มีวันถูกลืม ที่เรามาอ่านกันในวันอาทิตย์นี้ก็ต้องการประโยคสำคัญของท่านเยเรมีนี่แหละครับคือ ท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากจากการเบียดเบียนมากมายเพียงไร ความไว้วางใจในพระเจ้าก็มีมากกว่าเป็นเท่าทวีคูณ พื้นฐานความคิดเช่นนี้บรรดามรณะสักขีจึงยืนหยัดอยู่ได้จนถึงที่สุด ความไว้วางใจในพระเป็นเจ้าทำให้มรณะสักขี สามารถจะเสียดทานแรงเสียดทานจากการเบียดเบียนข่มเหงของผู้คนในสังคมได้นะครับ คนดี ไม่มีศัตรูแต่บางทีเราก็เหมือนยืนอยู่คนละฝั่ง และผู้เบียดเบียนอยู่ฝั่งตรงข้าม ในกรณีของเยเรมีท่านอยู่ฝั่งนี้ตัวคนเดียวในประวัติของเยเรมีนะครับเยเรมีต้องเทศเตือนใจคนทั้งชาติว่าอย่าทำบาป แต่คนทั้งชาติเนี่ยรวมทั้งราชสำนักคือพระมหากษัตริย์ด้วยไม่ชอบคำเทศของเยเรมีที่พูดว่าทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะมีหายนะมาสู่ชาติเดี๋ยวจะพินาศเดี๋ยวจะพังแล้ว เยเรมียืนเทศอยู่คล้ายๆยืนอยู่คนเดียวอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนทั้งชาติแล้วเยเรมีต้องต่อสู้กับคนทั้งชาติท่านตัวคนเดียวอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนทั้งชาติกำลังจะกินเลือดกินเนื้อท่าน ท่านไม่สามารถไปต่อกรอะไรกับคนชั่วได้ ถ้าเราจะสู้กับคนชั่ว เราก็ต้องชั่วกว่าเขาสองเท่าจึงจะชนะแต่เราจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง วิธีเดียวที่เราจะรักษาความดียามถูกเบียดเบียนเยเรมีกล่าวว่า เพราะข้าพเจ้าได้ทูลเสนอคดีของข้าพเจ้าให้ทรงทราบแล้ว จงร้องเพลงถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ทรงช่วยชีวิตของผู้ขัดสน ให้พ้นมือของผู้ทำความชั่วร้าย ข้าพเจ้ามอบคดีของข้าพเจ้าไว้กับพระเจ้าแล้วเหมือนพระเจ้าเป็นผู้ตัดสินลงโทษ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าไม่กังวลแล้วที่เหลือพระเป็นเจ้าทรงเป็นพระยุติธรรม เป็นผู้ตุลาการผู้ทรงความยุติธรรม เพราะข้าพเจ้าได้ทูลเสนอคดีของข้าพเจ้าให้ทรงทราบแล้ว จงร้องเพลงถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าสบายใจได้แล้ว ต่อไปนี้ที่เหลือเดี๋ยวพระเป็นเจ้าทรงกระทำจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ทรงช่วยชีวิตของผู้ขัดสน ให้พ้นมือของผู้ทำความชั่วร้าย การมอบความกังวลทั้งสิ้นไว้กับพระเจ้า ที่เราซื่อสัตย์เป็นหนทางเดียวที่บรรดามรณะสักขีประสบชัยชนะเหล่าคนพาล มรณะสักขีทุกคนลงไปในสนามกีฬาที่เขาจับลงไปให้สัตว์ร้ายเข้ามากิน นะครับในสมัยเบียดเบียนกรุงโรมจับคริสตังลงไปในสนามกีฬาให้ประชาชนเข้ามาเชียร์ส่งเสียง ต่อสู้กับ สัตว์ร้าย เขามีแต่ความไว้วางใจในพระเป็นเจ้า จึงสามารถจะชนะ บางทีก็ให้ไปต่อสู้กับพวกนักรบนักรบมีมีดมีดาบมีโล่คริสตังลงไปไม่มีอะไรแล้วก็โดนพวกนั้นฆ่าคนดูก็สนุกสนานเหมือนที่เราชมในภาพยนตร์ Gladiator นะครับโอ้โหสนุกสนานเชียร์แล้วคริสตังก็ถูกฆ่าพวกเขาลงไป เขาอาจจะถูกฆ่าแต่ปรากฏว่าพอ นักรบพวกนั้นฆ่าคริสตังปั๊บคนดูเงียบ เงียบเพราะว่า หัวใจของมรณะสักขีที่เขายอมตายยืนยันความเชื่อเนี่ย มันยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เกินกว่าความแข็งแรงของพวกนักรบพวกนั้นที่เพิ่งจะฆ่าเขาตายเขายืนมือเปล่าด้วยความเชื่อร้องเพลงสรรเสริญพระเป็นเจ้า เรามาถึงบทพระวรสารแล้วล่ะครับในบุญมัทธิวนะครับยิ่งชัดเจนใหญ่เลยเมื่อพระเยซูเจ้าทรงสั่งให้อัครสาวกออกไปเทศสอน พระองค์ก็รู้แล้วว่ามีสิ่งใดรออยู่ความยากลำบากการเบียดเบียน รออัครสาวกอยู่ เพราะฉะนั้น พวกเขาจะพบกับการต่อต้านจึงทรงมอบแนวทางแก่บรรดาอัครสาวกเมื่อพวกเขาถูกเบียดเบียนนะครับแล้วแนวทางนั้นมีว่าอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
ความรักไม่อิจฉา ความรักไม่หยิ่งจองหอง ความรักไม่ช่างจดจำความผิด ความรักไม่ประพฤติผิด ความรักพร้อมที่จะให้อภัยเสมอ เราทุกคนมีความรัก แต่เราเข้าใจคำว่ารักมากแค่ไหน สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยใส่ใจในคุณค่าของความรัก
ประกาศกเยเรมีถูกเบียดเบียนเหมือนยืนอยู่ฝั่งนี้คนเดียวที่เหลือเป็นคนทั้งชาติ พระเยซูเจ้าทรงถูกเบียดเบียนแล้วเมื่อพระเยซูเจ้าให้อัครสาวกออกไปเทศสอนพระองค์ก็ทรงรู้ว่าสิ่งใด รอพวกเขาอยู่ ยิ่งชัดเจนเมื่อพระเยซูเจ้าทรงสั่งให้อัครสาวกออกไปเทศสอนพระองค์ทรงรู้แล้วว่าพวกเขาจะพบกับการต่อต้าน จึงทรงมอบแนวทางแก่บรรดาอัครสาวกเมื่อพวกเขาถูกเบียดเบียน บทพระวรสารวันนี้เริ่มว่าอย่ากลัวมนุษย์เลย เพราะเราประกาศเรื่องพระเจ้าแต่กำลังถูกมนุษย์เบียดเบียน อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่ไม่อาจฆ่าวิญญาณได้ จงกลัวผู้ที่ทำลายทั้งกายและวิญญาณให้พินาศไปในนรก มนุษย์มีกำลังข่มเหงเราฝ่ายร่างกายแต่พระเจ้าทรงฤทธานุภาพเหนือร่างกายและวิญญาณ ส่วนหนึ่งที่บรรดาอัครสาวกถูกเบียดเบียนคือผู้เบียดเบียนบอกให้หยุดประกาศพระวาจา หยุดสอนคำสอนเลิกพูดเรื่องพระเยซูเจ้าและพระอาณาจักรสวรรค์ บางทีการถูกขู่ทำร้ายก็อาจทำให้เราไม่กล้าพูดพระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า สิ่งที่เราบอกท่านในที่มืด ท่านจงกล่าวออกมาในที่สว่าง สิ่งที่ท่านได้ยินกระซิบที่หูจงประกาศบนดาดฟ้าหลังคาเรือน กล่าวในที่มืดกระซิบที่หูเป็นสำนวนหมายความว่าคำสอนที่เราได้ยินในกลุ่มคริสตชนเล็กๆไม่มีใครรู้จัก พระเยซูเจ้าทรงสอนตามชนบทตามศาลาธรรมในหมู่บ้านเล็กๆเราเป็นคริสตชน จงแสดงตัวกล้าแสดงตัวด้วยความสุภาพถ่อมตน จงนำพระวาจาไปเทศสอนในชุมชนใหญ่อย่างเปิดเผยจนสุดปลายแผ่นดิน นักบุญมัทธิวขอให้เราไว้วางใจในพระเจ้าเมื่อถูกเบียดเบียนเหมือนเยเรมีในบทอ่านที่หนึ่ง โดยนักบุญมัทธิวเล่าถึงพระเยซูเจ้าทรงเปรียบเทียบว่า นกกระจอกไม่มีราคาค่างวดอะไร แต่พระบิดายังทรงดูแลมัน มันบินออกจากรังไปหาอาหารและเราไม่เคยเห็นนกกระจอกตกจากฟ้าลงมาตายเพราะ ผอมแห้งแรงน้อยไม่มีอะไรจะกิน โอ้น่าสนใจเลยครับเรื่องนี้ไม่เคยเห็นนกมันตกลงมาแล้วตายเพราะมันไม่มีอาหารจะกิน แต่มันเป็นแค่นกกระจอกไม่มีราคาค่างวดอะไรพระเป็นเจ้ายังทรงเลี้ยงมัน แล้วทำไมพระบิดาจะไม่ทรงดูแลรักษาเรา พระวรสารตอนนี้พูดเรื่องการต้องกล้ายืนยันความเชื่อเพราะจบลงด้วยประโยคที่ว่า ทุกคนที่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์เราจะยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ และผู้ที่ไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์เราก็จะไม่รับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ด้วยนะครับ บทอ่านที่สองนักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปถึงชาวโรมประกาศเรื่องพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพ้น จากจุดที่อาดัมและเอวามนุษย์คู่แรกจองหองทำบาปกำเนิด ส่งผลร้ายมายังมนุษย์ทั้งมวลให้ต้องตาย ตัดขาดจากพระเจ้า แต่พระเยซูเจ้ามนุษย์แท้และพระเจ้าแท้เพียงพระองค์เดียวทรงยอมนอบน้อมต่อพระบิดา อาดัมเอวา ไม่นอบน้อมนะครับแล้วก็ทรงมอบชีวิตของพระองค์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปมนุษย์ นำมนุษย์กลับมาเป็นลูกของพระบิดาเจ้าดังเดิม พระเยซูเจ้าทรงนอบน้อมเชื่อฟังต่อพระบิดา ยอมเสด็จมาบังเกิดสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและกลับคืนชีพไถ่บาปมนุษย์ ความพินาศเกิดจากมนุษย์คนเดียวได้ฉันใดความรอดพ้นก็เกิดจากมนุษย์เพียงคนเดียวคือองค์พระเยซูเจ้าได้เช่นเดียวกัน นั่นเป็นเนื้อหาสาระที่นักบุญเปาโลได้ประกาศ แต่นักบุญเปาโลประกาศความจริงเรื่องนี้บนดาดฟ้าหลังคาเรือน ประกาศในที่สว่างเพราะท่านออกไปประกาศทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจนถึงกรุงโรม ถูกเพื่อนร่วมชาติชาวยิวไม่พอใจท่านเพราะท่านหันไปเป็นคริสตชนและสอนเรื่องพระเยซูเจ้าที่ชาวยิวจับไปตรึงกับไม้กางเขน ชาวยิวจึงตามรังควานและเบียดเบียนท่านไปทุกหนแห่งท่านก็ไม่กลัวคนเหล่านี้ ที่ฆ่าท่านได้แต่ร่างกายแต่ ท่านกลัวพระเยซูเจ้าเพราะพระองค์ทรงสามารถทำลายทั้งร่างกายและวิญญาณให้พินาศไปได้ นักบุญเปาโลเป็นแบบอย่างชีวิตที่ถูกเบียดเบียนจากการประกาศพระวาจา และเป็นพยานถึงองค์พระเยซูเจ้า แต่ได้รับความช่วยเหลือคุ้มครองจากพระเยซูเจ้าตลอดชีวิตอย่างชัดเจนที่สุด ทุกคนที่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ และผู้ที่ไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราก็จะไม่ยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ด้วย แนวคิดหลักวันนี้จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ต่อสู้กับแรงเสียดทานการเบียดเบียน การต้องเป็นประจักษ์พยานถึงพระเยซูเจ้าในโลกนี้แบบมรณสักขี แบบนักบุญเปาโล สิ่งสำคัญก็คือ เราทำไม่ได้หรอกครับถ้าเราไม่ทูลขอพละกำลังจากพระเจ้า ขอพระพรของพระเป็นเจ้า มา สถิตอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับจะได้เป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงพระเยซูเจ้าได้สำเร็จอย่างน้อยเป็นประจักษ์พยานแก่คนในบ้านของเราสวัสดีครับ